มาติดตามกิจกรรมดีๆกันนะครับของทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาลโดยคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลได้ร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณจัดงานดนตรีในสวนครั้งที่ 4 ครับเพื่อร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยและสร้างสรรค์งานดนตรีดีๆครับเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับผู้ป่วยและประชาชนติดตามได้จากรายงานครับ
ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบหยุดดูบ้างไม่สนใจผู้ใด
บทเพลงฟังสบายๆขับร้องโดยแขกรับเชิญพิเศษดร.มนสินี กีรติไกรนนท์ ร่วมกับวงดนตรีโบนแบนด์วงดนตรีโดยแพทย์ประจำภาควิชาออร์โธปิดิกส์ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชสร้างความสนุกในงานดนตรีในสวนครั้งที่ 4 ที่จัดขึ้นณลานด้านหน้าอาคารวชิรานุสรณ์และวชิรพาร์คคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา งานดนตรีในสวนครั้งที่ 4 จัดขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณเพื่อร่วมสืบสานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทยผ่านการแสดงอังกะลุงรวมถึงได้ส่งเสริมพื้นที่สร้างสรรค์การแสดงดนตรีที่หวังให้เป็นสื่อกลางสร้างความสุข โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักราวุธมณีฤทธิ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลกล่าวว่าการจัดงานดนตรีในสวนครั้งนี้หวังให้ประชาชนและผู้ป่วยที่อยู่รอบโรงพยาบาลได้รับความสุขผ่านเสียงเพลงรวมถึงได้สร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรในองค์กรให้ทำประโยชน์เพื่อสังคมและเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมใช้สอยพื้นที่วชิระพาร์คให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจด้วย
งานดนตรีในสวนเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้ประชาชนที่อยู่รอบโรงพยาบาล และก็ผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลได้มีโอกาสรับฟังนะครับสร้างความรื่นรมสร้างความสุขให้กับประชาชนและนอกจากนี้บุคลากรเราเองก็มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆให้กับสังคมครับผมรอบนี้เราก็เป็นนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะครับณจุดนี้เนี่ยเราเรียกวชิระปาร์คนะครับก็เป็นสวนที่เราจัดขึ้นนะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้ามาใช้บริการได้ในวชิระปาร์คเนี่ยไม่มีรั้วนะครับประชาชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยสามารถมาพักผ่อนในสวนนี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
นอกจากนี้ยังให้ประชาชนได้ชมความงดงามภายนอกของตึกเหลืองหรือศาลาวชิรพยาบาลที่มีอายุ 114 ปีที่บอกเล่าอดีตของทุ่งสามเสนอย่างทรงคุณค่าในอดีตตึกดังกล่าวเคยเป็นบ้านหิมพานต์สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและการรวมตัวพบปะสังสรรค์ของผู้คนระดับสูง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดซื้อที่ดินและสิ่งก่อสร้างหลังนี้ให้เป็นสถานพยาบาล เพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชน โดยใช้ชื่อว่าวชิรพยาบาล ปัจจุบันได้ทำการซ่อมแซมตึกแล้วเสร็จไปกว่าครึ่ง เพื่อเตรียมที่จะจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ บอกเล่าเรื่องราวทุ่งสามเสนให้ประชาชนได้เข้าชม โดยคาดว่าจะเปิดให้เข้าชมในช่วงปีหน้า ทั้งนี้การปรับปรุงวชิระพาร์คให้เป็นสวนสาธารณะไว้ให้ผู้ป่วยและประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ด้านล่างยังได้จัดทำเป็นอาคารจอดรถใต้ดิน 5 ชั้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลได้มีที่จอดรถด้วย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ